ครับ
โตโร่ขอแนะนำความแปลกใหม่จากคู่หูคู่ใหม่ มะพร้าวคู่ข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยเม็ดใหญ่ มะพร้าวอบกรอบชิ้นโต ผสมคลุกเคล้าเป็นคู่อร่อยคู่ใหม่อยู่ในซองเดียวกัน ข้าวโพดผสมมะพร้าวอบกรอบโตโร่ อร่อยมะพร้าว อร่อยข้าวโพด อร่อยจนคุณไม่อยากพลาด ใหม่ข้าวโพดผสมมะพร้าวอบกรอบจากโตโร่
สวยผุดผาดจับตากว่า เพราะผิวเธอสวยสดใสเสมอ
สำหรับผิวดิฉันวางใจจอร์นสันเบบี้โลชั่นเท่านั้นค่ะ ใช้มาตั้งแต่เด็ก เพราะเนื้อครีมของจอร์นสันเบบี้โลชั่นบริสุทธิ์ นุ่มละมุนพิเศษจนรู้สึก ซึมซาบผิวได้ง่ายไม่เหนอะหนัก ช่วยบำรุงผิวทั่วเรือนร่าง ให้สวยชุ่มชื่นเนียนนุ่มเสมอ เพื่อผิวสวยสดใส ดิฉันวางใจแต่จอร์นสันเบบี้โลชั่นค่ะ
มินคือลูกอมที่ผสมความเย็น เย็นเย็นเย็นมินเย็น
เซี่ยงไฮ้ลูกอมสีฟ้าสะอาด กลิ่นหอมมิ้นท์คุณลองหรือยัง
ดูคุณตู่สิ เขาเคยเป็นดาวนะ และเดี๋ยวนี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิม นั่นสิ นี่ขนาด
ยังไม่ได้
เสร็จหรือยังปะกิด
หมวกอ่ะหมวกไปไหนอ่ะหมวกอ่ะหมวกอ่ะหัดใส่หมวกกันน็อกซะมั่งสิวัยรุ่นสมัยเนี้ย นะนะนะมาทีหลังรู้จักต่อคิวซะมั่งสินี่ไปต่อคิวไปต่อคิว
อายลิงไหมเนี่ย
สร้างเสริมวินัยให้กับตัวเองและสังคม องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับเกมก็เริ่มที่จะเข้มข้นขึ้นนะครับ
วันนี้ พลังสามัคคีของคนไทย 60 ล้านคน จะประสานเป็นหนึ่งเดียวเพื่อในหลวงของเรา
แม้แต่ในร่ม เสื้อผ้าไม่อาจปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลต วาสลีน UV โลชั่นผสมมอยเจอไรเซอร์และสารป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลต ถนอมและปกป้องผิวอย่างอ่อนโยนทุกวันด้วยวาสลีน UV โลชั่นนะคะ
เหงื่อทุกหยดที่เสียไป คือการเสียเกลือแร่ สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน ช่วยคืนความสดชื่น คลายเหนื่อย สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน
จะอยู่ที่ไหนจะคอยเอาใจ เติมรักหวานละมุน เย็นสบายด้วยแครี่คูลเหมือนมีคุณอยู่ข้างเคียง เย็นเย็นเร็วทันใจ ประหยัดไฟ คุ้มค่า โยกย้ายที่ใดสะดวกทุกคราสุดหนักหนาแครี่คูล
เยือนดินแดนหลังม่านไม้ไผ่สู่ความวิจิตรอลังการในผืนแผ่นดินใหญ่ กับร่องรอยความรุ่งเรืองบนบัลลังก์มังกร Media of Medias โดยอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชและคณะ พาคุณสัมผัสทุกแง่มุมของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่โทรศัพท์ 3701375 ถึง 77 และ 3703322 ถึง 4
สู่ความมันสะใจในอารมณ์ ผสมกับรูปแบบความสุนทรี สุดสายปลายเสียงที่ความสะใจ บอสวิกเสียงนี้เพื่อคุณ
Lux Shower Flower ใยทำความสะอาดผิว ให้ฟองครีมมาก ให้ผิวสวย เนียนนุ่ม ให้ฟรีเมื่อซื้อลักซ์ครีมอาบน้ำ ถึง 15 กรกฎาคมนี้ ใหม่ สีเบจผสม almond oil สำหรับผิวแห้ง
คุณเคยอยากออกไปเที่ยวตอนเที่ยงคืนบ้างไหม Travel Vision ชวนคุณประทับใจกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ พระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นอร์ทเคปล่องเรือสำราญชมฟยอร์ดดื่มด่ำกับธรรมชาติใน 4 ประเทศแถบทะเลเหนือ ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก บางทีที่นี่อาจทำให้คุณนึกอยากทำอะไรสนุกสนุกตอนเที่ยงคืนบ้างก็ได้ มองโลกมุมใหม่ไปกับเรา Travel Vision โทรศัพท์ 3702914ถึง21
ใครนะที่ใช้ผ้าขนหนูคอมฟอร์ต อะนี่ไง คอมฟอร์ตไม่เพียงคืนความอ่อนนุ่ม แต่ยังปรับสภาพใยผ้าที่เสื่อมโทรมให้กลับดีเหมือนใหม่ คอมฟอร์ตให้ทุกคนได้สบายกับเสื้อผ้าที่นุ่ม หอม น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ต 3 กลิ่นหอมที่ชนะใจคุณ
กระทิงแดงแรงข้ามทวีปขณะนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วโลก กระทิงแดงโคลารสซ่าแบบไทยๆ
ที่ชาร์ปเนี่ยเรามุ่งมั่นพัฒนาเครื่องซักผ้าเพื่อผลการซักที่ดี แต่เพื่อให้ผ้าขาวสะอาดจริง ๆ ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคู่กัน คือผงซักฟอกที่มีประสิทธิภาพสูง เราได้ทดสอบ Breeze Excel สูตรป้องกันคราบฝังลึก กับคราบสกปรกหลายชนิด ผลการซักดีมาก ยืนยันครับ Breeze Excel นี่แหละ ที่เราแนะนำให้ใช้กับเครื่องซักผ้าชาร์ป
สวัสดีครับ ปฏิบัติการช็อปเซลโดยผมมิสเตอร์เซเวอร์มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ สำหรับร้อนนี้นะครับ สินค้าเราวันนี้คือพัดลมไอโกะครับ เป็นพัดลมแบบตั้งพื้น โครงสร้างทำจากพลาสติกอย่างดี ทนความร้อนสูง ออกแบบมาให้มั่นคงไม่ล้มง่ายด้วยฐานโลหะทรงกลม สามารถปรับระดับเลื่อนขึ้นหรือลงได้ตามความต้องการ ด้วยระบบการล็อกแบบเกลียวหมุน มอเตอร์กินไฟน้อย เปิดต่อเนื่องได้นาน 24 ชั่วโมง มีสวิตช์ปรับความแรงของลมได้ 3 ระดับ มีปุ่มล็อกเพื่อให้พัดลมส่ายไปมาหรืออยู่กับที่ น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้สะดวก เราขายคุณผู้ชมพร้อมกัน 2 ตัวเพียง 1,099 บาท แถมกระติกน้ำมูลค่า 130 บาทฟรี พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็ม สนใจโทรตอนนี้ที่ 3702920-32 หรือ 1500 เรียก 248999 อย่าลืมนะครับ ทางรายการเรายินดีรับชำระด้วยบัตรเครดิตครับ
แผ่นฟิล์มวันศุกร์แผ่นฟิล์มวันศุกร์เสนอ ภาพยนตร์ยิ่งใหญ่จากโคลัมเบียไทรสตาร์โปรแกรมทองเดือนมิถุนายนนี้ มรดกเลือดนำแสดงโดยริชาร์ดแฮร์ริสแพทริกโอนิล แดริลเด็กสมองกลนำแสดงโดยแมรี่เบธเฮิร์ตไมเคิลแมคคีน มฤตยูโรงงานนรกนำแสดงโดยเจนฟอนดาแจ็คเลมอน ไมเคิลดักลาส คาราเต้คิดไอ้หนูนักสู้ภาค2นำแสดงโดยราฟแมคคิโอแพทโมริตา ติดตามชมแผ่นฟิล์มวันศุกร์ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งช่อง 9 อสมทสนับสนุนโดยชีวัสรีเกิล
จูราสสิกไอซ์ วันนี้เราขอเสนอไอศกรีมหวานเย็นจูราสสิกไอซ์ชื่นใจแบบใหม่จากไอศกรีมยูไนเต็ด
ดับเบิลซูกัสตระกูลใหม่แหวกแนวด้วยพีชที่แอบซ่อนมะม่วง อร่อยสองรสผลไม้ในเม็ดเดียว ดับเบิลซูกัสพีช3คู่รสใหม่เคี้ยวเพลินเกินเท่าตัว
กลิ่นอะไรเนี่ยหอมจัง ผ่านละ <laughs> พ่อกระดูกจ๋าหายไปไหน
นี่แหละไก่ไม่มีกระดูกของ KFC
มาแล้วพวกเรามาอย่ารอช้ามากินซีมัน ซีมันเสิร์ฟไส้ช็อกโกแลตให้คุณค่าจากธัญพืช อร่อยทุกที่เพราะมีซีมันอร่อยสนุกทุกที่ไม่เป็นซอง5 บาท
Euro.
อร่อยเต็มอิ่มกับข้าวโพดอบกรอบดราก้อนบอลแซดรสปาปริก้า แล้วมาสะสมพลังกับ Power Hit Cap ระเบิดความมันกันได้เต็มที่ แถมฟรีในข้าวโพดอบกรอบดราก้อนบอลแซดทุกซอง วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้
อร่อยไม่ธรรมดาโอวัลติน UHT คุณค่าที่มาจากนมสดแท้
สนุกกับชีโตสติกเกอร์แสนกลจาก Star Wars มากถึง 60 แบบ ติดแล้วลอก ลอกแล้วติดได้เหมือนใหม่ สะสมครบแลกของรางวัลมากมาย สติกเกอร์แสนกลฟรีในข้าวโพดทอดกรอบชีโตสทุกซอง วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้
นี่เร็วนี่เร็วสัตว์ประหลาดบุกแล้ว
ดราก้อนทังมาแล้วเฮ้ย ดราก้อนทังเหรอ โอ้ยดราก้อนช้าง ใหม่ดราก้อนทังขนมฟรุตกัมมี่รสเด็ดอร่อยหนึบเคี้ยวมัน อร่อยไม้ไหนก็ไม่เด็ดเท่าไม้นี้ไม้วอลเพชรเป็นป๊อป อร่อยแล้วต่ออร่อยแล้วต่อ ยิ่งอร่อยเยอะยิ่งต่อสนุก ขยายเวลาอร่อยและต่อถึง 15 สิงหาคมนี้วอลแพดเดนป๊อป
ให้คุณค่า พวกเราฉลาดสดใสเติบโตแข็งแรงด้วยนมกล่องสีแดงขาวกล่องยาวๆ
จากมีดจอห์นสัน
พิเศษสุดสำหรับสมาชิกช่อง9การ์ตูนแฟนคลับ น้องๆที่มีบัตรสมาชิก จะได้รับส่วนลดพิเศษจากสวนสนุกแดนเนรมิตจากราคาเต็ม 200 บาท เหลือเพียง 120 บาท ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงธันวาคมศกนี้